สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยคนขอนแก่นในเคมบริดจ์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ยายตุ๋ยนั่งรถไฟจากเคมบริดจ์นะคะ จะไป ห้างเวสฟิลด์ที่ลอนดอนจ้ะ ก็เลยถ่ายรูปนอกรถไฟให้ดูทุ่งข้าวบาเล่จ้ะ เขากำลังเก็บเกี่ยว เหลืองอร่ามเชียวค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนมาก ก็มีเมฆครึ้มๆนิดๆ แต่ไม่มีฝนค่ะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็เดินลงจากรถไฟแล้วนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็จะเดินขึ้นบันไดเลื่อนแล้วค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ในห้างยายตุ๋ยก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะคะ ยายตุ๋ยไม่ได้เข้าไปในใจกลางของลอนดอนนะคะ อันนี้อยู่ที่โซน2ค่ะ มาซื้อของแป๊บเดียวก็กลับ เพราะว่าตอนนี้พ่อใหญ่ก็รออยู่ที่บ้านคนเดียว ยายตุ๋ยไม่มานานพี่น้อง อันนี้คือยายตุ๋ยกำลังจะบอกว่ามาเห็นลอนดอนแล้วมันมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวย ที่บอกว่ากระชุ่มกระชวยก็คือเห็นตึกรามบ้านช่อง ตึกสูงๆ มันทำให้นึกถึงบรรยากาศที่เมืองไทย ทำไมยายตุ๋ยบอกว่ามันมีความแตกต่างระหว่างลอนดอนกับเคมบริดจ์ที่ยายตุ๋ยอยู่ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูที่เคมบริดจ์นะคะ แต่ตอนนี้ยายตุ๋ยก็กำลัง เดินทางจะกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง คือไม่ได้อยู่นานเพราะว่าซื้อของเสร็จก็ต้องรีบกลับไปหาพ่อใหญ่แล้วจ้ะ อันนี้ก็คือสถานีสแตรทฟอร์ดนะคะ ยายตุ๋ยจะกลับบ้านแล้วค่ะ มาถึงเคมบริดจ์แล้วจ้า อันนี้ก็คือสถานีรถไฟของเคมบริดจ์จ้า ตอนนี้นะคะยายตุ๋ยก็อยู่ที่เคมบริดจ์แล้วจ้า คือไม่บอกก็รู้นะคะว่าเคมบริดจ์มี ตึกรามบ้านช่องที่เป็นตึกที่เก่าแก่ ที่เป็นอิฐสีแดง ก็อย่างที่เคยพูดไปนะคะว่าเคมบริดจ์เขาจะอนุรักษ์สถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ เคมบริดจ์นี่นะคะไม่ใช่มีชื่อเสียงเฉพาะด้านการศึกษามหาวิทยาลัยนะคะ แต่ยังมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ให้ชม เป็นเมืองที่เล็กแต่อุดมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ใครมาเคมบริดจ์ก็พลาดไม่ได้นะคะ ที่จะมาล่องเรือตรงนี้ค่ะ สังเกตดูความเก่าแก่ของอาคารบ้านเรือนนะคะ ว้าว เดินไปเดินมาก็มาเจอกับรถคันนี้ค่ะ เป็นรถที่เก่าแก่ ไม่แพ้กันกับอาคารสถานที่ต่างๆเลยนะคะ อันนี้เขาก็ให้คนมารับจ้างนั่งชมเมืองจ้า ก็อย่างที่ตุ๋ยเคยพูดไปนะคะว่าเคมบริดจ์จะเป็นเมืองที่เป็นเมืองการศึกษาค่ะ อันนี้ที่เป็นขบวนส่วนมากจะเป็นนักเรียนจากต่างประเทศนะคะ ที่เขามาเรียนช่วงปิดเทอมค่ะ มาเรียนภาษานะคะ ยายตุ๋ยจะให้ชมตึก ที่เป็นตึกเก่าๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ผู้คนก็พลุ้งพล่าน เดินกันขวักไขว่ สิ่งที่ยายตุ๋ยอยากจะให้ทุกท่านเห็นนะคะ ก็คือความเก่าแก่ของอาคารสถานที่ต่างๆนะคะ ถ้าใครอยากจะมาชมสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่นะคะ มาเคมบริดจ์นี้ไม่พลาดเลยค่ะ ดูกำแพงที่สูงตระหง่านนี้ค่ะ ก็คือกำแพงที่ก่อด้วยอิฐค่ะ อิฐแดงนะคะ สูง เป็นกำแพงที่เก่าแก่มากนะคะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็เดินเข้าไปในเมืองนะคะ แต่เอ๊ะ เจอคนกำลังมุงอะไรกันอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยจ้า
Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range.
สองวงเก่งไม่แพ้กันเลย เอานี้ก็คือตึกเฮนรี่นะคะ ดูสิคะ ความแข็งแกร่ง ฉาบข้างนอกด้วยหิน เรียงรายกันเป็นก้อนๆเลยค่ะ ก็นี่แหละค่ะที่ยายตุ๋ยบอกว่าไปลอนดอนแล้วมันมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวย เพราะว่าได้เห็นตึกที่มีสีสันสวยงามแล้วก็มีตึกที่สูงๆ แต่ยายตุ๋ยเดินเข้ามาในเมืองเคมบริดจ์ ก็จะเห็นแบบนี้แหละค่ะ สภาพ ก็คือตึกที่ฉาบไปด้วยปูน แต่ไม่มีการทาสีค่ะ หรือไม่ก็จะเป็นอิฐแดงๆ อันนี้ก็คือตลาดสดนะคะ ในเมืองเคมบริดจ์จ้ะ ซึ่งในตลาดสดนี้ก็จะมีขายทั้งพวกอาหาร ขายผักขายเสื้อผ้า ขายของอยู่ของกินเยอะเหมือนกันค่ะ แต่5 โมงนี้เขาก็ปิดแล้ว ท้องฟ้ากำลังครึ้มมาแล้วค่ะ ที่ยายตุ๋ยยืนอยู่ตรงนี้ก็คือใจกลางของเมืองเคมบริดจ์นะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวเคมบริดจ์นะคะ ก็ไม่ผิดหวังนะคะ จะได้ชมสถานที่ต่างๆ ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ คงความเก่าแก่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญเยอะแยะ อาทิเช่น สถานที่ศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆ ที่ดังๆเยอะเลยค่ะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ โบสถ์วิหารที่สวยงามเยอะ และนี่ก็คือโบสถ์เล็กๆที่ยายตุ๋ยเดินผ่านออกมานะคะ เป็นโบสถ์ที่มีลักษณะคล้ายๆกับวงกลมค่ะ แต่ยายตุ๋ยไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าต้องรีบกลับบ้านแล้วเหมือนฝนจะตกค่ะ ถ้าใครจะเข้าไปชมข้างในนะคะ ก็ จ่ายตังประมาณ 3 ปอนด์ค่ะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเดินลัดเลาะลงไปเรื่อยๆนะคะ จะพาชมความเก่าแก่ของตึกต่างๆค่ะ สังเกตดูตึกแถวตรงนี้ค่ะ ดูหลังคาจะเป็นทรงสูง ก็อย่างที่ยายตุ๋ยบอกนะคะ ใครมาเคมบริดจ์จะต้องได้นั่งเรือค่ะ ล่องเรือไปตามแม่น้ำอย่างนี้ค่ะ บรรยากาศดีคนก็เยอะ ที่คนนอนอยู่ตรงนั้นก็คือสวนสาธารณะนะคะ อากาศดีๆ คนก็มานอนอาบแดดกัน ก็นี่แหละค่ะคือที่ยายตุ๋ยเอามาให้ชมนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ของเมืองเคมบริดจ์ คือเขาจะอนุรักษ์ของเก่าไว้เยอะเลยค่ะ แต่ละที่นี่ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ที่นี่ก็คือเป็นของเมืองเคมบริดจ์จ้ะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ประเทศอังกฤษนี้คือไม่นิยมทำเป็นห้องใต้ดินนะคะ คือส่วนมากเขาก็จะต่อเป็น extension นะคะ ต่อออกไปด้านข้าง แล้วก็ตกแต่งภายในในตัวบ้านแค่นั้นนะคะ ส่วนสำหรับตัวบ้านข้างนอกก็จะมองเห็นลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็จะเป็นอิฐซะส่วนมากนะคะ เดินถ่ายรูปมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านยายตุ๋ยแล้วจ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายตุ๋ยด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไป ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้ดังใจหวัง ไม่เจ็บไม่จน เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ